สวัสดีครับพบกับ บี บี เค Cash Game ครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Little Fighter ยาฮูโอเคครับ เราก็เริ่มที่ วี เอส Mode อ่าอ่า please attack to join What the อ่าแป๊บนึงนะครับ ทางไหนวะ อ๋อ อ่าชอบน้ำแข็งกับไฟอ่าน้ำแข็งครับ คอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์ หนึ่ง เยี่ยนี่แล้วกันโอเค อ่า normal นะครับ โอเคครับ fighter ไม่ เอืออันไหนป้องกันวะ เย็ดแค่ โอ้ย เดี๋ยวนะ อันนี้ป้องอ๋อ อันนี้ป้องกัน ฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ยแย่ skill ออกเองเฉยเลย โอ้ยเหี้ยนี่ที่มันกินเกียนนี่มันเสก โอ้โหโคตรโหด เฮ้ย skill กดอ่านี่นี่นี่ เหี้ยกากเลย no ทำไมภาพเป็นงี้วะ เออ มันเกรียนใหญ่แล้ว มันเกรียนไปไหนวะสัตว์ กูดาบเหินไปหากู ไม่ ไอ้บ้า คลื่นนกอินทรี มันเกรียนเกินครับท่านผู้ชมครับ บี บี เค ไม่สนับสนุนให้เด็กไทยเกรียน ไม่ จะแพ้แล้ว ไม่ เลื่อนหมดยังเนี่ย โอ้ย โลสเดท เดี๋ยวเขาเอาใหม่นะครับ เฮ้ยยกเลิกยกเลิก เอาใหม่ครับ ถ้าเวลาหมดเราขอต่อคลิปต่อไปครับเป็นคลิปฮาๆนะครับ อ่า เอาจะเอาพวกเพิ่มอ่ะ ของต้องกดอีกแบบครับแป๊บหนึ่งครับ หนูช่างมันเถอะเออเอาอย่าคิดมากเฮียนี่กันครับโอ้ย มา บี พี เค ไม่สนับสนุนให้เด็กไทยเรียน ฝรั่งเรียนได้แต่ไทยห้าม ด่ามึงด่ากูไม่ได้หรอก ไม่ No อะไรจะโหดปานนั้น ไม่จะแพ้ครับโอ้โหเกรียนเกินอ่ะ เออ ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยครับท่านผู้ชมครับ เอาใหม่ครับเอาใหม่ อ๋อเข้าใจละ เอาเพิ่มสามนะครับ เอาทีมเราคนหนึ่ง เฮียมอยู่ทีมสองนะครับ โอ้ยไม่เอาไอ้นี่โหด โอ้ยนินจาอ่ะ เย็ดแค่เย็ด อ่ะเพื่อนเราอยู่ไหนวะ โว้ my god ไปเพื่อนเราโคตรเทพเลย วิ่งชนกับไฟดิ อ่าแย่แล้วครับ ถ้าเราล้มนี่คือเกือบจะจบครับ ดับกู เอือ ไปแล้วไป ถ้าเวลาหมดต้องขออภัยจริงๆนะครับ โคตรโหด อ้าวมันตายมันเหลือแค่นินจา มันมันโหดอย่างงี้วะ เย้ ผมบอกแล้ว โอ้ฝีมือแท้จริงผม ผมจะลองหนึ่งหนึ่งใหม่นะครับ วูดดี้ โอ้ my god เฮ้ยตัวนี้ท่าเตะหรือเปล่าวะ ถ้าจำไม่ผิดนะ โอ้สุดยอด อ๋อไม่ โคตรโหดสัส โนโอเคครับ วันนี้เราลาไปก่อนนะครับ เอ้ย คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เย้ no.